สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Moon Knight กันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรื่องราวก็ได้ดำเนินมาถึงในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่แบบโอ้โหคาดไม่ถึงมากๆเลยนะครับ ว่ามันจะออกมาสุดยอดขนาดนี้นะ เรียกได้ว่าจากดูแบบเรื่องราวความรู้สึกตอนที่ 2 มาหลายๆคนก็คงจะดูกันแล้วเนาะเราก็นิยามมันให้เลยอะว่าแบบเนี่ยคือแบทแมนเวอร์ชันอินเดียนาโจนผสมกับความเป็นเวทมนต์สุด dark เข้าไปหน่อย ก็เรียกได้ว่าโอ้โหออกมาสุดยอดมากๆเลย แต่ถ้าจะให้คำนิยามจริงๆเนี่ยมันก็คือแบทแมนผสมอินเดียนาโจนเลยนะครับ เรียกได้ว่าคือกลิ่นอายของฮีโร่เนี่ยมีอยู่แต่น้อยเบาบางมากๆเลย และตอนที่ 3 เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะเป็นหนังอินเดียนาโจนไปเลยนะครับ คือแบบว่าผมรู้สึกว่ามันแบบไม่รู้สึกถึงความเป็นฮีโร่เท่าไหร่เลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยเราจะได้เห็นโลกของอียิปต์โลกของเวทมนต์มากขึ้นแบบจัดเต็มมากๆในตอนนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าความรู้สึกโดยรวมเนี่ยถือว่ายังสนุกมากๆ entertain มากๆนะครับได้เห็นโลกที่เป็นโลกเวทมนต์ที่กว้างขึ้นของมาเวลเนี่ยแต่แบบว่าถ้าพูดกันตามตรงเลยนะครับเฮ้ยเราเริ่มจะได้เห็นเรื่องราวมากขึ้น แล้วก็ได้เห็นความลงตัวของสิ่งต่างๆ มากขึ้นว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกอันนี้มาอยู่กับอันนี้ทำไมต้องเป็นอันนั้นกับอันนั้นอะไรแบบนี้นะครับแต่ด้วยความที่ว่าแบบตอนที่ 1 กับตอนที่2อ่ะมันว้าวมากๆเลยนะครับผมอันนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความว้าวเท่าตอนที่ 1 ตอนที่2นะครับผมอันนี้โดยรวมนะถ้าถามผมเองผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 นะครับก็คือดีมากๆเลยอ่ะแต่ผมว่ารู้สึกว่าแบบมันดูแล้วอ่ะมันดีอ่ะแต่มันยังดีไม่เท่าตอน 1 กับตอน2นะคือตอน 1 ตอน2เนี่ยเรารู้สึกดูแล้วมันแบบเฮ้ยเจ๋งมากๆเลย แบบความลงตัวของบทในระยะต่างๆเนี่ยคิดว่าทำมาได้ดีกว่าแล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันรู้สึกว้าวมันรู้สึกแปลกใหม่ด้วยแหละมันทำให้มันมี wow factor อยู่ในตอน 1 กับตอน2อ่ะตอน 3 จริงๆก็แบบใส่รายละเอียดมาเต็มเหมือนกันนะแล้วก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเดินค่อนข้างเร็วเลยถูกไหมอันนี้ก็เรียกได้ว่าจริงๆตอน 3 มันก็คือครึ่งเรื่องแล้วนะครับก็คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีแล้วล่ะคือแบบจะทำให้ดีกว่านี้มันทำได้ไหมทำได้แต่มันคงยากมากๆนะครับผมก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็คือโคตรจะโคตรสุดยอดแล้วนะครับก็เอาไปที่ 9 คะแนนเลยนะครับและนี่ก็คือการรีวิวแบบไม่มี spoil นะครับผมของเรื่องราว Moon Knight ในตอนที่ 3 นั่นเองเป็นซีรีส์ที่ดีเกินคาดแบบมากๆอ่ะคือแบบโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงๆแล้วแบบนี้เนี่ยไอสิ่งนี้มันเปรียบเหมือนละครของฝรั่งถูกป่ะเห็นเลยอ่ะว่าแบบโอ้โหคุณภาพเขาแม่งคับแก้วมากๆคุณภาพแม่งแบบเหมือนหนังเลยอ่ะเหมือนหนังยาวสุดยอดมากๆจริงๆนะครับอยากให้ประเทศเราเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาตามไปด้วยก็แล้วกันนะเกาหลีเองเนี่ยก็มาแทบจะแบบว่าโอ้โหหายใจรดคอแล้วถูกไหมถึงอาจจะยังดีไม่เท่าแบบซีรีส์ของ Marvel แบบฟอร์มยักษ์ขนาดนี้นะแต่แบบว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆซีรีส์ไทยเองเนี่ยนะครับผมไม่ได้ติดตามเองมากแต่เห็นเขามีดราม่าอะไรอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าเราเองเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้เนาะค่อยๆพัฒนากันไปนะครับขอแค่อย่าย่ำอยู่กับที่ก็พอแล้วนี่ก็คงจะเป็นรีวิว Moon Knight นะครับในตอนที่ 3 แบบไม่มี spoil นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหคุณภาพคับแก้วมากๆเลยได้คะแนนไปที่ 9 เต็ม 10 นั่นเองครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวความรู้สึกหลังดู เรื่องราวที่แบบเราอยากจะระบายมันออกมาเหลือเกินเนี่ยโอ้โหมีอะไรเราอยากจะไปเมาส์กับใครแต่กลัวจะไป spoil คนอื่นเนี่ยมาซัดกันในคลิปนี้นี่แหละครับโอเค ยังไงในวันนี้ลาเลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ